สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาพบกับผัดผักรวมไข่ดาวฝากกดซับสไครต์และกดกระดิ่งให้เราด้วยครับไข่ดาวเป็นอะไรที่หากินได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่กินง่ายๆอย่างเราครับ 是一场游戏，谁管他爱理不理？我不想浪费我的美丽。哎哎，你到底搞清楚没？别再当。 สำหรับคลิปนี้ผมก็กินง่ายๆสบายๆสไตล์หนุ่มนะครับก็บผัดผัดรวม ตักใส่แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผัดผักรวมบวกไข่ดาวน่ารับประทานทีเดียวเจียวครับสวัสดีครับ